สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมชาแนลนะคะ
เห็นตรงนี้ล้มอยู่ล้มนี่ตรงนี้ถึงได้
ถ้าเส้นนี้ปุ๊บมัน
เออเนี่ย
เส้นนี้มันออกไปนี่เส้นเอ็นเห็นไหมครับ
ต่ออีกเตะอีกเตะเข้าไปอีกเออเตะเข้าไปอีกเออนั่นแหละได้
พี่ชัยเริ่มงานนะคะเกิดปัญหาอะไร ลุงช่างถึงมาช่วยดู
ก็หัวไง นี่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 เห็นไหมนี่
เหมือนแล้วครับมันหนีศูนย์เลยนี่
มา มาดู
ถ้าตีลุงนี่ปุ๊บไปทางนี้ลุงเขา
มันล้มเฉย มันตัวเนี้ยพี่ล้มไงตัวเนี้ยพี่ล้มก่อนไง
บอกผมเอาแนวนี้ได้แนวสื่อนี่
มันล้มเข้าเนี่ย
ผมมาตามแนวเลเซอร์
นิดน้อยเป็นไรหรอก
บิดแล้วเดี๋ยวยังฉาบเก็บเอาครับให้มันกินไอ้นี่ในรุ่งเบี่ยงเล็กน้อยนะครับ เนี่ย ผมจะให้มันกินเวลาฉาบให้มันกินนะหน้าปูนมันจะอยู่เต็มหน้าเหล็กพอดีนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องเอาไปเต็ม
ได้เออเริ่มที่นี่กัน
เดี๋ยวฉาบ ให้เราฉาบเก็บเอา เดี๋ยวไม่ต้องฉาบเก็บอยู่แล้วครับ ผมมันได้สองหน้า นี่นะครับ
ดูเคาะทางนู้นแหละทางนี้เข้า หางทางนี้เข้าในมือพี่เนี่ยเออ พอเข้ามันจะเคาะออก ถูกต้องนั่นแหละ แล้วก็เคาะสันมันลง เคาะสันมันลง เคาะสันลงดิ
เคาะไหนลูกตีเข้ามันเป็นเส้น นี่ เคาะเข้ามาได้เคาะมันอยู่เป็นเส้นพอดีครับผมต้องตีออกมารับกัน ไก่เคี้ยจังไงนี่
เออเออเออ นั่นแหละเชื่อเอ็นนั่นแหละดีแล้ว
เอาไง
เชื่อเอ็นน่ะดีแล้วจะเชื่อผม
มันสิกดกันเป็นเส้นมันสินั่น
มากระโดนเอาไปเฮ็ด
เชื่อเอ็นดีแล้วจะเชื่อผม
เล่นมาเก็บเนี่ย
เอาละครับสนีละ
เก็บได้ยังหน่อยเนาะ
เดี๋ยวหนูหาเก็บตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเมื่อกี้หนู
เอาเพชรยัง
เอาเล่นมาเก็บเนี่ย
โอ้ยมาเก็บนั่นน่ะก้อนหินไม่หางามๆไป
เบาๆพี่แหละต้องไหม
ฮะ
อันนี้นะ
เออสมัยยังน้อยนะใส่
เอาเพชรขี้เละแล้วก็เอาเสื้อป้าน่ะนะ
ใบไม้กระโตนไม้กระโดน
เออนั่นแหละอันนั่นแหละ
ไม่ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวหนู
เอามาตะเกียบเอา
เก็บมาล่าง
แล้วก็โยนไอ้เฮิรนน่ะนะเลย
เก็บแล้วเก็บ
เอาเสื้อขี้เละแล้วเสื้อป้าแล้วก็ปลื้ม
แล้วก็เก็บ
เข้าตัวจะเก่า
เล่นเล่นใครแพ้
โอ้เขายาชีเคยดินดิ
ใครแพ้งดรำหนึ่งอาทิตย์
เล่นเล่น
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ยาชีบอกไม่เล่นแล้วยาชีบอก
โอ้
ไม่เล่นแล้ว
ยาชีเรา
ย่าซี่เรา
ลืมวิชา
ยาชี
ก็คิดหนัก
แล้ว
เราก็บริน้ำเก่าแล้ว
แล้วล่ะ
มาเล่นน้ำแล้วเพิ่นแบนเพิ่นบ่ได้รำเนาะ
ยาเราบริลำเนาะ
หนึ่งอาทิตย์เลยเด้อ
ยะ เล่นไหมย่า
ไม่เล่น
แต่
<laughs>
ไม่เล่น
โอ้ยแต่ถ้าเล่นกับย่าชีต้องบอกถ้าใครแพ้คนนั้นได้ลำตลอดนะแกก็จะแพ้ตลอด
เออ
อืม
จัดมาดิ
ไม่เล่นลุง
แกเอาเลยนั่นน่ะนะ
เพราะว่าย่าคิดว่าย่าจะแพ้อยู่
ไม่ถ้าแพ้ได้รำตลอดไง
ใครแพ้ได้ลำ
ถ้าแพ้ได้ลำตลอดนะ
เจ้าเอาอยู่
ถ้าชนะคือไม่ลำอาทิตย์หนึ่ง
เออ
จะเลือก
อย่า
เอา
เอาเอาอันไหน
อย่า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 เล่นการพนันกันเถอะ
ผม ผมไม่การพนัน
ไม่ได้เล่นการพนั เล่น
มันอ้าวก็ทราบว่า
อันนี้
มัน
ฟัง
แบบโบราณ
ไม่ใช่การพนันแค่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
อะไรลงกันใช่ไหม
เป็นกีฬาเป็นกีฬ
เป็นกีฬา
กีฬ
กีฬ
า
า
า
หนูก็เคยเล่นนะ
กีฬา
เป็นกีฬา
เล่นมาเก็บไม่ใช่การพนัน
ย่าไม่ต้องห่วงหนู
เอามากระบอก
ถ้าเล่น
แพ้ย่า 100%
กับไอ้แนนน่ะ
ทำไม
ถ้าเล่นกับไอ้แนนน่ะ
หนูแพ้ย่า 100%เพราะอะไรรู้ไหม
ถ้าชนะคือไม่ต้องก
ฮะ
ลับบ้านหนึ่งเดือน
เพราะ นิ้วหนูมันไม่สามารถที่จับถึงพื้นได้หนูแพ้ย่าแน่นอน
เหรอ ค่อยเคยเล่นตอนยังน้อยน่ะนะแล้วก็
อุ้ยลุงเอาไม้ไอ้นี่มาให้เล่นเนี่ย
กระดอง
ไม้จิ้มฟัน
โอ้ เอามาเล่น
มันจะเล่นยังไงมันจะเก็บยังไง
หมากเก็บไม้จิ้มฟันแล้วหนูจะไปหยิบได้ได้ไง
หยิบยิ่งไม่ได้
โอ้ย่าหนูขอยอมแพ้ย่าเลยหนูกลัวเล็บหนูหัก ย่าชนะหนูเลยกินขาดเลยเนี่ย
ไปลุง
ไปไป
เดินทาง
เจ้าไป
กลับไปที่บ้าน
ไอ้แนนมาเอาผู้ใดอยู่ก๋วยเตี๋ยว
ไอ้ชุดนี้เลยบอกเอาออกเลยบอก
ไอ้แน่กลับไปฮะ
ได้มาก๋วยเตี๋ยว
อันนี้บ่เอาออกเลยบอก
เอามาออกแล้วเห็ดเผลอแต่แม่ค้าเนาะ
จากแล้วอ๋อ
ไปตลาดกับแม่ค้าที่เลิกปะแนนไปที่บ้านไปที่เลิกมากินนะผู้ รออยู่ผู้
กินเลยนะมันสาลี่
ก็ขึ้นเครื่องบินก็ดี
ป่าลูกนั้นไม่หวานเลย
อะไร
สาลี่
มันใหญ่เลยใช่ไหมมันยังไม่ได้เฮา
ไม่มัน คล้ายๆมันนาน
มันโดนน้ำบ่ครับ
มันกรอบ เนื้อมันก็เลยไม่หวานเท่าไหร่ ถ้าเนื้อยังสดๆอยู่เต็มๆมันจะเนื้อจะหวานผมชอบกิน
เอา
กินได้ไหนแล้วใครกินนะยาก
เริ่มก่อถึงแถวที่3ได้แถวที่3แล้ว
ทำความสะอาดร้านเด้อก็จะไปตรวจหาต่อซะเด้อ เดี๋ยวก็จะ auditor เท่า ได้ยินบอก เดี๋ยวก็จะ audit เท่าเด้อ ตอนแรกเด้อจะไป audit เท่าเด้อ ถ้าไม่ผ่านให้พักงาน3 วัน
สบายเลยพี่บอก
ไม่ต้องยิ้ม
ที่ยิ้มน่ะดีใจนะ
ยิ้มดีใจ ดีใจนะ
ดีใจ
ถ้า3 วัน
ที่
ถ้า3 วันแล้ว
จะได้กลับมะนาว
ยังไม่พอใจก็จะให้หยุด5 วัน
เออดีใจที่ได้กลับบ้านมะนาว
ดีใจใหญ่
แล้วก็7 วันแล้วก็เลิกจ้างเลย ไปว่าไอแนน
อะไรอีก
ไปตลาดครับ
ให้แนนไปตลาดไป
เอา บอกมานี่ไปตลาดไปคิดว่าจะบอกมาว่า
ไปลุงไปขึ้นรถเอารถมาเลยไป
เดี๋ยวเราก็จะไปตลาดต่อนะคะทุกคน
ไปตลาดซื้อของ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตลาดวานอนนะคะเรามาเลือกซื้อผลไม้นะคะ แล้วก็เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะผลไม้สวยมากทุกคน โดยเฉพาะ ทุเรียนนะคะ น่ากิน น่ากินมาก เดี๋ยวเราเลือกผลไม้กันนะคะทุกคน ก็มากับย่า แล้วก็ป้าไทยบ้านนะคะ แล้วก็คุณลุงช่างนะคะ เดี๋ยวย่าชิเลือกผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะเลือกผลไม้ช่วยย่าก่อนนะคะทุกคน พอป้าไทยบ้านไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแนนจะเลือกผลไม้กับย่านะคะ ฮะ
เลือกอันซาลี่ แล้วก็ข้ากันซาลี่เอาอันกล้องพอ
อืม
มานับเด้อ
เดี๋ยวเลือกต่อนะคะ ก็ได้ไป 3-4 อย่างแล้วนะคะทุกคน เราขออนุญาต เลือกผลไม้ต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ